หงส์แดงลิเวอร์พูลทำผลงานชิ้นโบว์ดำหลังเปิดสนามแอนฟิลด์พ่ายคาบ้านให้กับเบิร์นลี่ย์หนึ่งประตูต่อศูนย์จากลูกจุดโทษของแอชลีย์ บาร์นส์ในช่วงท้ายเกมทำให้เสียสถิติไร้พ่ายในบ้านยาวนานถึง หกสิบแปด นัด แถมแนวรุกก็ฝืดสุดขีดเมื่อยิงประตูไม่ได้มา สี่ นัด รวมเกิน ห้าร้อย นาทีเข้าให้แล้ว วันนี้ SO Report by Sir-Oh จึงอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดู ห้า ประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นจากเกมในนัดนี้กัน แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นกับเว็บไซต์ที่มาแรงและมั่นคงที่สุดในเวลานี้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ
หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
เยอร์เกน คล็อปยังคงวางหมากมันระบบการเล่นแบบ สี่ สาม สาม ตามถนัด ผู้รักษาประตูใช้อลิสันเบเกอร์ในด่านมือหนึ่งประจำทีมลงเฝ้าเสาตามปกติ คู่ปากหลังตัวกลางได้โจเอลมาติฟหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาลงสนามเป็นตัวจริงได้อีกครั้ง จับคู่กับฟาบินโยขนาบข้างด้วยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนและแอนดรูโรเบอร์สัน แผงมิดฟิลด์สามตัวให้เซอร์ดานชากิรีออกสตาร์ทเป็นตัวจริงต่อเนื่องอีกนัด ทำเกมร่วมกับจอร์จินิโอไวนาลดุมและติอาโกอาคันทาราแต่ไร้ชื่อของจอร์แดนเฮนเดอร์สันมิดฟิลด์กัปตันทีม ขณะที่สามประสานในแดนหน้าก็ดรอปทั้งโรเบโต เฟเมโนและโมฮัมเหม็ดซาลาโดยเปิดโอกาสให้ดิวอกโอริกี้กับอเล็กซ์ อ็อกซ์เลดเชมเบอร์เลนลงสนามมาเป็นตัวจริงร่วมกับซาดิโอมาเน่ลิเวอร์พูลที่แทบจะเรียกได้ว่าพับสนามบุกอยู่ข้างเดียวในเกมนี้และโหมกระหน่ำยิงอย่างหนักแต่ทำอะไรนิกป๊อปที่ลงยันจนคว้ารางวัล Man of the Match ในเกมนี้ไม่ได้ สุดท้ายก็มาเจอทีเด็ดของแอชลีย์ บาร์นส์ที่หลุดเข้ามาในกรอบเขตโทษในช่วงท้ายเกมและเข้าถึงบอลได้ก่อน แต่ก็โดนอาริซอนออกมาขวางเอาไว้ทำให้ผู้ตัดสินเป่าเป็นลูกจุดโทษและบาร์นส์ก็ลุกขึ้นมารับหน้าที่สังหารเองเข้าไปไม่พลาดนั่นเป็นประตูโทนลูกเดียวที่เกิดขึ้นในเกมนัดนี้และส่งให้เบิร์นลี่ย์บุกมาเอาชนะทีมแชมป์เก่าได้ถึงถิ่นแอนฟิลด์หนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้หงส์แดงค้างอยู่ในอันดับที่สี่ของตารางมีคะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นหกแต้มเข้าให้แล้ว ทีนี้เรามาดู ห้า ประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นจากเกมในนัดนี้กัน หนึ่ง เปลี่ยนทีมแต่ผลเหมือนเดิม เกมนัดนี้เราได้เห็นความพยายามในการสับเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่นของเยอร์เก้นคล็อปกันพอสมควรไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ที่บีบบังคับก็ดีหรือจะเป็นเพราะการเปลี่ยนแปลงในด้านแท็กติกก็ตามหนึ่งในเรื่องที่คงทำให้เพื่อนๆแปลกใจกันมากที่สุดก็คือการที่ไร้ชื่อของจอร์แดนเฮนเดอร์สันที่ไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวสำรองในเกมนัดนี้ทว่าเยอร์เก้นคล็อปก็ได้ออกมาอธิบายแล้วว่ามันเป็นเพราะว่าเขาได้รับบาดเจ็บต้นขามาจากเกมที่เสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแม้จะอาการไม่หนักแต่ก็ไม่สามารถลงเล่นในเกมนี้ได้ อย่างไรก็ตามในด้านแนวรับก็ได้โจเอลมาติฟกลับมาค้ำแดนหลังเสียทีทำให้ทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์ได้มีกองหลังอาชีพลงเล่นกับเขาบ้างหลังต้องจับมิดฟิลด์ถอยลงมายืนเซนเตอร์ฮับจำเป็นในช่วงหลัง ด้านเซอร์ดานชากีลี่ก็ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงต่อเนื่องอีกนัด หลังคล็อปพอใจผลงานของเขาจากเกมที่แล้ว และแสดงให้เห็นว่านายใหญ่ชาวเยอรมันต้องการเปิดเกมรุกเข้าใส่ทีมคู่แข่งอย่างเต็มที่ ส่วนสามประสานแนวรุกที่ใน สี่ เกมหลัง ยิงประตูได้แค่ลูกเดียวจากซาดิโอมาเน่นั้น ก็ทำให้เขาเป็นคนเดียวที่รักษาตำแหน่งตัวจริงเอาไว้ได้ ส่วนทั้งซาร่าและเฟเมโนถูกปรับไปนั่งเป็นตัวสำรอง แม้กระนั้นความพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงทีมของคล็อปกลับได้ผลออกมาไม่ต่างจากเดิม และทีมก็ยังคงครองบอลเอาไว้ได้เป็นส่วนใหญ่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสยิงประตูมากมาย แต่ทิ้งขว้างไปทั้งหมด และการครอสบอลก็ไร้ทิศทางเอาเสียเลย แน่นอนว่าเมื่อเกมรุกไร้ประสิทธิภาพเช่นนี้สำหรับเกมฟุตบอลแล้วจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเมื่อฝ่ายตรงข้ามจะอาศัยโอกาสเพียงเล็กน้อยลงโทษกลับมาจนคว้าชัยชนะไปครองได้ สอง โอริกี้หลุดเดี่ยวขนาดนี้ยังยิงไม่ได้ หลังถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าดื้อแพ่งไม่ยอมเปลี่ยนแนวรุกดูบ้าง เมื่อคืนนี้คล็อปก็จัดให้ตามคำขอด้วยการส่งอดีตฮีโร่จากฤดูกาลที่ผงาดคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอย่างดีวอกโอริกี้ลงสนามมาเป็นตัวจริง เพื่ออะไรจะดูดีขึ้นบ้าง ท้ายช่วงครึ่งเวลาแรกนั้นเอง เบนมีพยายามส่งบอลคืนหลังให้กับนิกโป๊กจากแดนของตัวเอง แต่ดันแป๊กกลายเป็นเปิดโอกาสทองให้กับลิเวอร์พูลเสียอย่างนั้นโอลิกี้ฉกบอลไปได้ก่อนจะลากเข้าไปโดนเดี่ยวแบบตัวต่อตัวกับโป๊ปแต่ดาวยิงทีมชาติเบลเยียมกลับยิงไปชนคานอย่างน่าเสียดายก่อนที่บอลจะกระดอนตกพื้นไม่ได้ประตู อันที่จริงแล้วเกือบจะตลอดครึ่งเวลาแรกเราก็ได้เห็นความพยายามของโอลิกี้ที่พยายามจะหาโอกาสพังประตูอยู่ตลอดและได้จบสกอร์ไปหลายครั้งแต่ก็พลาดเป้าไปทั้งหมดซึ่งคงยิ่งส่งผลกระทบต่อความมั่นใจของเจ้าตัวมากยิ่งขึ้นแน่นอนว่าสุดท้ายแล้วผลงานของเขาในเกมนี้ทำให้โอริกี้ที่แทบจะไม่ค่อยมีโอกาสได้ลงสนามอยู่แล้วยังคงเบิกล่องประตูแรกของเขาในการแข่งขันฤดูกาลนี้ไม่สำเร็จ ก่อนที่สุดท้ายเขาจะถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามไปเพื่อเปิดทางให้กับสามประสานแนวรุกเจ้าเก่ากลับมาลงเล่นในช่วงหนึ่งชั่วโมงของเกมแต่สุดท้ายผลที่ออกมาก็ไม่ได้แตกต่างกัน สาม เสียสถิติในบ้านจนได้ แน่นอนว่าทุกสถิติย่อมจะต้องมีจุดสิ้นสุดแต่จะมีใครสักกี่คนที่คาดการเอาไว้ล่วงหน้าก่อนได้ว่าทีมที่จะบุกมายัดเยียดความปราชัยให้กับลิเวอร์พูลได้ถึงถิ่นแอนฟิลด์นั้นจะเป็นเบิร์นลี่ย์อันที่จริงแล้วเราต้องชื่นชมผลงานของชอนไดส์นายใหญ่ของเบิร์นลี่ย์เช่นเดียวกันเพราะหากเพื่อนๆจำกันได้ย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วพวกเขาก็เป็นทีมเดียวที่บุกมาเยือนสนามแอนฟิลด์แห่งนี้และไม่พ่ายแพ้กลับออกไปโดยเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ขณะเดียวกันจากผลการแข่งขันล่าสุดในเกมเมื่อคืนนี้ก็ทำให้เบิร์นลี่ย์กลายมาเป็นทีมแรกในรอบเกือบสี่ปีหรือตั้งแต่เดือนกรกฎาคมในปี สองพันสิบเจ็ด ที่บุกมาเอาชนะที่สนามแห่งนี้ได้ความพ่ายแพ้ดังกล่าวทำให้สถิติเทพที่เยอร์เก้นคล็อปได้สร้างเอาไว้กับการไร้พ่ายในบ้านยาวนานถึง หกสิบแปด นัดมาถึงจุดสิ้นสุดเสียทีและคงเป็นสิ่งที่อาจจะยอมรับได้ยากในขณะที่ทีมพยายามโหมบุกอย่างเต็มที่แล้ว ทว่านอกจากจะเสียสถิติเทพในบ้านไปแล้ว หากเราเจาะลึกลงไปในรายละเอียดจะพบสิ่งที่น่ากังวลใจสำหรับพวกเขามากยิ่งขึ้น เมื่อลิเวอร์พูลสามารถคว้าชัยชนะได้เพียง สาม นัดเท่านั้นใน สิบ เกมหลังสุดในพรีเมียร์ลีก นอกจากนี้ความพ่ายแพ้นัดนี้ยังเป็นการตอกย้ำให้เห็นอย่างชัดเจนถึงความไม่แน่นอนและรูปแบบการเล่นที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนที่สุด หากไม่อยากให้สถานการณ์ของทีมย่ำแย่ไปมากกว่านี้ ในอีกด้านหนึ่งเราอาจบอกได้ว่าในวิกฤตย่อมจะมีโอกาส หากคล็อปนำข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นมาปรับแก้ไขได้ทันท่วงที ความพ่ายแพ้ในเกมนัดนี้ก็อาจจะไม่สูญเปล่า และต้องไม่ลืมว่าตลาดซื้อขายนักเตะเองก็ยังเปิดตัวอยู่ ทีมยังคงเหลือเวลาอีกมากกว่าหนึ่งสัปดาห์ในการรีบแก้ไขสถานการณ์ และแน่นอนว่าเกมนี้คงทำให้คล็อปและผู้บริหารของสโมสรอาจจะเริ่มตาสว่างเสียทีว่าคงถึงเวลาแล้วที่ต้องเสริมนักเตะใหม่เข้ามาโดยเร็ว สี่ ผลงานของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ มันชัดเจนว่าคงไม่ใช่เรื่องที่ยุติธรรม หากจะเอาผลงานที่ร้างชัยชนะมาติดต่อถึง ห้า เกมในลีกมาโยนเป็นความผิดของนักเตะคนใดคนหนึ่ง เพราะนี่คือสิ่งที่ทีมทั้งหมดจะต้องรับผิดชอบร่วมกัน อย่างไรก็ตามมันมีประเด็นให้ต้องพูดถึง ซึ่งเป็นสิ่งที่คล็อปและทีมงานควรจะมองเห็นเพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ โดยเฉพาะฟอร์มที่ตกลงไปของเทรนต์ตลอดช่วง สอง ปีที่ผ่านมาเขาเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญสำหรับการทำเกมรุกของลิเวอร์พูลเลยก็ว่าได้ หลังทำสถิติเป็นกองหลังที่แอสซิสต์ได้มากที่สุดในหนึ่งฤดูกาลของพรีเมียร์ลีกก่อนที่เจ้าตัวจะโชว์เทพซ้ำสองด้วยการทำลายสถิติเดิมที่ตัวเองได้สร้างขึ้นเอาไว้ ทว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่เราได้เห็นจากเทรนต์ในฤดูกาลนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งลูกครอสของเขาจากที่เคยสร้างความอันตรายได้อย่างยิ่งยวดกลับลดประสิทธิภาพลงไปอย่างน่าใจหาย สิ่งที่สะท้อนได้ดีที่สุดคือตัวเลขในเชิงสถิติ เมื่อเทรนต์พยายามครอสบอลไปมากถึง ยี่สิบเอ็ด ครั้ง นับรวมทั้งลูกตั้งเตะและลูกโอเพ่นเพลย์แต่ในจำนวนทั้งหมดนั้นมีเพียงลูกเดียวที่เข้าเป้าไปถึงจุดนัดพบกับเพื่อนร่วมทีมได้ ก่อนหน้านี้คล็อปก็พยายามจะอธิบายว่าโควิด สิบเก้า ทำให้เทรนต์ไม่ได้ร่วมซ้อมปรีซีซั่นอย่างเต็มที่ จนส่งผลกระทบมาถึงฟอร์มการเล่นของเขาในฤดูกาลนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่หากเขายังคงจะต้องลงสนามต่อไป สิ่งที่เจ้าตัวต้องยอมรับก็คือ เมื่อรู้ว่า Impact ที่ตัวเองเคยสามารถสร้างขึ้นได้นั้นขาดความเฉียบคมไป เขาอาจจะต้องลองปรับมิติการเล่นในรูปแบบอื่นๆดูบ้าง ดีกว่าการครอสบอลไปเรื่อยๆ แต่ไร้ทิศทางเช่นนี้ ห้า จุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับศึก เอ เอฟ เอ ครับ หลังผลงานที่ย่ำแย่มาอย่างต่อเนื่องในเกมพรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลทำให้ศึก เอ เอฟ เอ คัพในนัดต่อไปของพวกเขานั้นมาในจังหวะที่เหมาะเจาะพอดิบพอดี แน่นอนว่าการบุกเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินในช่วงหลังถึงถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดจะไม่ใช่งานที่ง่ายเหมือนกับการเจอทีมเด็กของแอสตันวิลล่าในรอบที่แล้ว หากพิจารณาจากฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมในช่วงที่ผ่านมาหลายท่านก็คงเชื่อว่าทีมของโอเรกุนนาโซชานั้นมีโอกาสที่ดีกว่าในการคว้าชัยชนะในเกมนัดนี้ไปครอง แม้ความเป็นจริงอาจจะเป็นเช่นนั้น เพราะทีมหนึ่งอยู่ในช่วงที่มั่นใจสุดๆ กับอีกทีมที่ความมั่นใจหดหายมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ แต่หากมองในอีกมุมหนึ่ง นี่จะเป็นโอกาสที่ดีในการพลิกสถานการณ์ของทีมกลับมา หากเยอร์เกนคล็อปสามารถบุกโค่นเรดเดวิลที่เป็นทั้งจ่าฝูงในลีกและเป็นทีมคู่อริตลอดกาลลงได้ นอกจากจะกรุยทางผ่านเข้าสู่รอบต่อไปของ เอฟ เอ คัพได้แล้ว นี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ส่งผลให้ทีมเรียกโมเมนตัมกลับมาได้อีกครั้ง ในทางตรงกันข้าม หากยังบุกไปพ่ายกับยูไนเต็ดในเกมสุดสัปดาห์นี้อีก มันอาจจะทำลายความมั่นใจของทีมที่เหลืออยู่น้อยนิด ให้สูญสลายหายไปหมด ดังนั้นเกมแดงเดือดนัดนี้จึงมีเดิมพันที่สูงมากสำหรับลิเวอร์พูล แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปเลย แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ